สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าค่ะ และโรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้ สี่สิบเจ็ด แรงนะคะ รุ่นฮิตนะคะ เครื่องยนต์ สี่ สูบค่ะ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ ดูสภาพตัวเครื่องใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ รถสวยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ รถสวยมากๆนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ เกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ ดูสีสันรอบๆคันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ ยางหลังก็เช่นกันค่ะ นี่ พร้อมใช้งานนะคะ มาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังของรถนะคะ มีเก็บสีมาบ้างเป็นบางจุดนะคะ ลูกค้า พี ที โอ ใช้งานไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมโรตารี่ตาช้างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โรตารี่พร้อมใช้งานเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน ตค เจ็ดหนึ่งศูนย์หก จังหวัดพิจิตรนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ สภาพสวย นี่ค่ะ ส่วนท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าก็สามารถ อ่า โอนจองโอนมัดจำกันได้นะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวกลงมานะคะ ทางร้านมีบริการจะส่งให้ฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีถึงที่นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สนใจก็โทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ มีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน นะคะ สนใจก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ